รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ นี่คือเวลาข่าวของคนทั้งประเทศกับข่าว Hot News Time อยู่กับกัญญาพิราชกันทเสนเช่นเคยค่ะ ข่าวแรกสำหรับวันนี้นะคะ ไปกันที่ข่าวของกระทรวงสาธารณสุขค่ะ
กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขร่วมลงนามกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครในการวิจัยและพัฒนามาตรฐานยาสมุนไพรไทยสำหรับพืชกัญชาพืชเสพติดและพืชสมุนไพรอื่นๆเพื่อประโยชน์ทางการแพทย์และการรักษาผู้ป่วยที่ถูกต้องและเป็นไปตามกฎหมายโดยนายแพทย์สำเริงแหยงกระโทกผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกความร่วมมือว่าด้วยวิชาการวิจัยเทคโนโลยีและนวัตกรรมระหว่างกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครกับการพัฒนายาจากกัญชาและพืชเสพติดที่มีประโยชน์ทางการแพทย์เพื่อให้ประเทศสามารถพึ่งพาตนเองได้และมีความมั่นคงทางด้านยาการนำผลิตภัณฑ์กัญชามาใช้ประโยชน์ทางการแพทย์ทั้งในแพทย์แผนปัจจุบันและแพทย์แผนไทยวัตถุดิบกัญชาและผลิตภัณฑ์ยากัญชาทุกชนิดจำเป็นต้องคุณภาพดีมีความปลอดภัยต่อผู้บริโภคและต้องเป็นไปตามมาตรฐานสากล
นโยบายของรัฐบาลและก็ลงมาถึงกระทรวงสาธารณสุขเราอยากให้มีใช้กัญชาเสรีทางการแพทย์เพราะว่ากัญชามีประโยชน์ทางเศรษฐกิจและทางสันทนาการแต่ว่ากฎหมายนี่ยอมให้ใช้ทางการแพทย์ไปก่อนกัญชานี่ใช้มาตั้ง 5,000 ปีคู่กับมนุษยชาติเลยทีเดียวแหละครับในประเทศไทยก็ใช้มาตั้งแต่สมเด็จพระนารายณ์แต่เมื่อเป็นยาเสพติดแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะมีการวิจัยมีการคิดค้นอะไรต่างๆจนกระทั่งปี 62 เปิดใช้ทางการแพทย์มีคนที่ใช้กัญชาใต้ดินอยู่ในประเทศไทยประมาณ1ล้านคนกระทรวงสาธารณสุขเราก็จะทำยังไงที่จะให้ขึ้นมาบนดินนั้นอันหนึ่งแหละพอใช้ใต้ดินก็จะถูกหลอกลวงราคาแพงสัดส่วนไม่แน่นอนและที่สำคัญคือมีสารปนเปื้อนเพราะกัญชานี่มันดูดแคดเมียมดูดธาตุเหล็กดูดสารพิษเข้าไปในร่างกายในตัวมันเยอะเมื่อเราใช้น้ำมันหรือใช้ส่วนประกอบมันก็เข้าไปในร่างกายของคนด้วยซึ่งตรงนี้ก็เป็นหน้าที่ของกระทรวงที่จะต้องทำให้ขึ้นมาบนดินเสียนอกเหนือจากนั้นในทางการแพทย์เองก็ต้องคิดค้นในเรื่องของการวิจัยการปลูกการใช้ผลิตภัณฑ์ต่างๆหรือการใช้ยากรมวิทยาศาสตร์การแพทย์มีความสำคัญมากกรมนี้ก็จะมีสาขาอยู่ทุกภาคของประเทศไทยเพราะฉะนั้นจะต้องมาช่วยในการตรวจวิเคราะห์ว่ามีสารปนเปื้อนไหมสัดส่วน CBD THC เท่าไหร่แล้วผลิตภัณฑ์ที่เราทำยาไม่ว่าจะเป็นสนั่นไตรภพหรือเมตตาการุณที่กำลังจะออกไปหรือน้ำมันเดชาหรือน้ำมันภูพร้าวเนี่ยเราก็ต้องบอกสังคมนะว่ามี THC CBD อยู่เท่าไหร่มันจึงจะเป็นกระทรวงสาธารณสุขเพราะกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ได้ช่วยเยอะจะมีบทบาทต่อไปทั้งอดีตที่ใช้ใต้ดินกันอยู่ทั้งปัจจุบันที่จะต้องคิดปรุงยาทั้งในอนาคตในการที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆคราวนี้วันนี้มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครมทรได้ต้นกำเนิดทำกัญชาตั้งแต่ภูพานการปลูกธรรมชาติแต่มทรพระนครนี่อยู่ในกรุงเทพใกล้กระทรวงเราผมเองได้ใช้บริการเขาเยอะในการที่จะให้ชาวบ้านได้ปลูกให้วิสาหกิจชุมชนรพสตได้ปลูกก็ติดตามไปเพื่อวิเคราะห์ช่วยกันพูดทางวิชาการดังนั้นในการทำวิจัยไม่ว่าจะเป็นโมโนกราฟหรือการปลูกหรือการพัฒนาทางวิชาการหรือการช่วยเหลือเกื้อกูลต่างๆก็จะเกิดประโยชน์มากทั้งต่อ ด้านวิชาการด้านการผลิตยา และก็เป็นประโยชน์ในการที่จะขยายแนวนโยบายนี้สู่ประชาชนให้เกิดประโยชน์สูงสุด เพราะนั้นก็คิดว่ากระทรวงสาธารณสุขเราก้าวหน้าไปอีกขั้นหนึ่งที่มีความร่วมมือระหว่างสองสถาบันที่ทำงานด้านนี้เก่งทั้งคู่ แล้วก็เป็นวิทยาศาสตร์ทั้งคู่ ก็ขอให้พัฒนาต่อไปครับ
งานเรื่องของกัญชาทางการแพทย์เนี่ยก็เป็นนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขโดยท่านรัฐมนตรีท่านอนุทินชาญวีรกูลนะครับโดยที่มีท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีท่านสำเริงแดงกระโทกเนี่ยเป็นผู้ที่ผลักดันนโยบายเรื่องนี้แล้วก็ได้มอบหมายให้กรมวิชาการแพทย์เนี่ยดำเนินการให้ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ซึ่งมีทั้งหมด15แห่งในทุกเขตของประเทศไทยเนี่ยดำเนินการตรวจสารต่างๆในผลิตภัณฑ์กัญชารวมทั้งพืชกัญชาว่ามีผลิตภัณฑ์ที่ได้มาตรฐานมีสารตกค้างอะไรหรือเปล่าก็ทางกรมวิชาการแพทย์ก็รับนโยบายแล้วก็ในปีต่อไปก็จะเปิดการให้บริการให้ทุกศูนย์แล้วก็ครบทุกเขตเพื่อสนับสนุนนโยบายของทางกระทรวงสาธารณสุขให้กัญชาทางการแพทย์เป็นที่พึ่งของประชาชนเรื่องการปลูกนะครับก็ตอนนี้ก็กฎหมายที่จะปลูกให้ประชาชนเนี่ยอยู่ที่ขบวนการทางรัฐสภาก็คงเร็วๆนี้นะครับงั้นตอนนี้ที่ปลูกเนี่ยก็ต้องมีขบวนการการให้อนุญาตโดยอย.แล้วก็เป็นหน่วยงานภาครัฐร่วมด้วยคือถ้าปลูกตรงนี้เนี่ยแล้วก็ส่งมาที่กรมวิชาการแพทย์เราก็ยินดีที่จะตรวจบริการให้อันนี้ประการที่1ประการที่2ก็คือในผลิตภัณฑ์ที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจไปตรวจจับมาแล้วก็สงสัยว่าจะผิดกฎหมายก็จะมาส่งให้กรมวิชาการแพทย์ในการตรวจวิเคราะห์ว่ามีสารกัญชาอยู่หรือเปล่าประการที่3ก็คือการผลิตภัณฑ์อย่างเช่นเรื่องยาขององค์การเภสัชกรรมที่ทางกรมการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกผลิตขึ้นอย่างเช่นน้ำมันจานเดชาเนี่ยทางกรมวิชาการแพทย์ก็มีส่วนที่จะช่วยตรวจว่ามีมาตรฐานไม่มีสารปนเปื้อนซึ่งที่ผ่านมาก็ผ่านมาตรฐานเพราะฉะนั้นประชาชนก็สามารถใช้ผลิตภัณฑ์เหล่านี้ได้อย่างปลอดภัยและก็สบายใจครับ
องค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก องค์การมหาชนหรือ TGO โดยศูนย์วิชาการนานาชาติด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ หรือ CITC ร่วมกับไจก้า ร่วมกันแถลงผลความสำเร็จโครงการระยะที่ 3 เพื่อมุ่งสู่การเป็น Knowledge Hub ให้อาเซียน ถ่ายทอดองค์ความรู้และพัฒนาศักยภาพเจ้าหน้าที่รัฐ เอกชนทั่วภูมิภาค พร้อมสร้างเครือข่ายวิชาการระหว่างประเทศ ผ่าน 6 หลักสูตรระดับสากล ครอบคลุมทุกมิติ โดยมี 10 ชาติอาเซียน ส่งคนเข้ารับการอบรมไปแล้ว 562 ราย โดยคุณหญิงทองทิพย์รัตนรัตน์ที่ปรึกษาคณะกรรมการองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก ให้เกียรติกล่าวต้อนรับไจก้า และผู้แทนหน่วยงานของประเทศไทย และองค์กรระหว่างประเทศที่เข้าร่วมงานแถลงผลความสำเร็จ โดยระบุถึงความร่วมมือระหว่าง TGO กับไจก้า และได้ร่วมกันจัดตั้งศูนย์ CITC อย่างเป็นทางการเมื่อปีพุทธศักราช 2557 เพื่อร่วมกันพัฒนาศักยภาพ และถ่ายทอดองค์ความรู้ ด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ผ่านการจัดอบรมและกิจกรรมต่างๆของศูนย์ CITC ให้กับหน่วยงานของประเทศไทย และภูมิภาคอาเซียน ซึ่งทำให้ CITC เติบโตขึ้นในฐานะศูนย์วิชาการด้านการถ่ายทอดองค์ความรู้ การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ
คือวันนี้เนี่ยก็จะเป็นการสรุปผลของความสำเร็จของโครงการระหว่าง TGO กับ JICA ที่เป็น Capacity Development Project เป็นโครงการ 3 ปี ที่จะร่วมพัฒนา Low Carbon Societies แล้วก็ Resilience คือจะเป็นโครงการที่เราจะพัฒนาความรู้ความสามารถคนในกลุ่มของอาเซียน ซึ่งมีcenter อยู่ที่ประเทศไทย แล้วเราก็ได้รับการสนับสนุนจาก JICA ที่จะมา พัฒนาหลักสูตร ซึ่งก็มีตั้งแต่การประเมินการปล่อยแก๊สเรือนกระจก mitigation ของการปล่อยแก๊สเรือนกระจก เรื่องของ adaptation เรื่องของ mitigation เรื่องของ finance ก็มีหลักสูตรเนี่ยหลายเฟสร่วมกันพัฒนาก็มีทั้งคนของทางไจก้าเอง แล้วก็มี expert มาร่วมกันพัฒนาหลักสูตร เป็นพัฒนาหลักสูตรที่เป็นภาษาอังกฤษ และสามารถที่จะถ่ายทอดให้กับคนในอาเซียนเรารวมถึงคนไทยด้วย ก็เป็นโครงการที่ดีมากที่ทำให้เราเนี่ยได้รับความรู้เป็น capacity building ให้เราเข้าใจถึงเรื่องหลักการของเรื่องแก๊สเรือนกระจกทั้งหมด รวมถึงวิธีการต่างๆ ที่จะจัดการกับมัน ปรับตัวกับมัน กระบวนการเกี่ยวกับพวก Project Finance ที่เกี่ยวข้องกับเงินสนับสนุนในโครงการต่างๆ ในระดับ international ด้วย วันนี้มันก็มาถึงปลายของโครงการแล้ว เรากำลังจะปิดโครงการในปีที่ 3 ในแง่ของ TGO เองเนี่ยก็อยากที่จะต่อยอดโครงการนี้ โดยเอาหลักสูตรที่พัฒนาแล้วเนี่ยมาจัดต่อให้กับคนไทย หรืออาจจะเป็นพวกอาเซียนที่สนใจก็ได้ เราเรียกศูนย์ตัวนี้ว่า CITC Climate International Technical Center ซึ่งอันนี้จะเป็นแบบศูนย์ในการที่ว่าทางด้านวิชาการ เราก็ตั้งอยู่ที่ TGO เราคิดว่าเราจะยังคงความเป็นศูนย์นี้อยู่ แล้วก็จะอบรมให้กับคนที่สนใจ แล้วทำให้เป็นหลักสูตร regular สำหรับคนที่สนใจเรื่อง climate action เป็นระดับประเทศ รวมถึงอาจจะ extend แล้วก็ขอความร่วมมือกับต่างประเทศที่เข้ามาเป็นคล้ายๆบูรณาการในการจัดการเรื่องนี้ด้วย ตัวนี้มันเป็นเรื่องของการให้ความรู้เป็นศูนย์วิชาการ เพื่อส่งเสริมให้คนเนี่ยในภาคส่วนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นผู้ผลิตผู้บริโภค เมื่อเขารู้ใช่ไหมเขาก็จะไปหาวิธีการที่จะลดแก๊สเรือนกระจก หรือไปปรับพฤติกรรมของเขา ในรูปแบบของการผลิต เราไม่สามารถจะบอกให้เขาทำนู่นทำนี่โดยเขาไม่เข้าใจได้ เราต้องเสริมให้เขารู้จริงเขาทำเป็น ก็ถือว่า knowledge sharing จาก CITC เนี่ยจะเป็นประโยชน์ต่อไปเราคิดว่าศูนย์เนี่ยจะเป็นศูนย์ที่มีชื่อเสียง แล้วก็อยากจะหวังว่ามันคงจะอยู่ยั่งยืน sustain ต่อไป
องค์การจัดการน้ำเสียกระทรวงมหาดไทย จับมือ 7 องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ลงนามบันทึกความร่วมมือ การจัดให้มีระบบบำบัดน้ำเสียรวม โดยนายชีระวงศ์บูรณะ ผู้อำนวยการองค์การจัดการน้ำเสีย และผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร ร่วมลงนามบันทึกความร่วมมือ การจัดให้มีระบบบำบัดน้ำเสียรวม โดยมีนายธีรพัฒน์คัชมาศรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร ร่วมลงนาม และนายบรรพตจันทรวงศ์กล่าวต้อนรับรวมถึงเป็นสักขีพยาน
การลงนามบันทึกความร่วมมือวันนี้ก็เป็นการเริ่มต้นของการร่วมกันแก้ไขปัญหาน้ำเสียระหว่างชุมชนคือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกับองค์การการน้ำเสียซึ่งอยู่สังกัดกระทรวงมหาดไทยนะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนที่จะมาร่วมกันแก้ไขปัญหาน้ำเสียโดยการจัดการน้ำเสียของเรามุ่งเน้นการบำบัดน้ำเสียที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมสามารถอยู่ร่วมกับชุมชนได้โดยการพัฒนารูปแบบการบำบัดน้ำเสียให้เป็นศูนย์พัฒนาการคุณภาพน้ำคือสามารถใช้ประโยชน์ได้บนดินข้างบนใช้ประโยชน์เป็นสนามฟุตบอลสนามออกกำลังกายข้างล่างเราใช้เป็นที่บำบัดน้ำเสียคิดว่าวันนี้ก็จะเป็นวันที่เริ่มต้นในการที่ทำให้การบำบัดน้ำเสียของทางอำเภอกระทุ่มแบนมีจุดเริ่มต้นที่ดีขึ้นครับ
พื้นที่อำเภอกระทุ่มแบนเนี่ยส่วนใหญ่เราจะเป็นโรงงานอุตสาหกรรมก็ประมาณสัก 5-6,000 โรงท่านก็พอจะทราบว่าถ้ามีโรงงานอุตสาหกรรมก็ต้องมีปัญหาเรื่องมลภาวะอะไรต่างๆน้ำเสียอากาศเป็นพิษอะไรต่างๆเนี่ยวันนี้ต้องขอบคุณนะทางท่านผอ.องค์การจัดการน้ำเสียท่านผู้ว่าท่านได้ประสานความร่วมมือมาที่กระทุ่มแบนว่าควรจะมี ระบบบำบัดน้ำเสียที่มีขนาดใหญ่เพราะว่าปัญหาในพื้นที่อำเภอกระทุ่มแบนเนี่ยน้ำเสียมีจำนวนมากครับร้องเรียนกันอย่างต่อเนื่องประชาชนก็บอกว่าโรงงานอุตสาหกรรมปล่อยน้ำเสียมาทางห้องเช่าหอพักทางโรงงานก็โทษว่าประชาชนปล่อยน้ำเสียอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยคืออยากจะประชาสัมพันธ์ว่าอยากจะให้ท่านช่วยก่อนจะปล่อยน้ำเสียออกมาให้ผ่านระบบบำบัดหรือผ่านบ่อดักไขมันให้มันถูกต้องผมกับท่านผอ.องค์การจัดการน้ำเสียวันนี้มาช่วยทำให้น้ำดีขึ้นนะท่านก็ต้องช่วยด้วยวันนี้ผมได้ประสานทางองค์กรปกครองท้องถิ่นทุกแห่งนะว่าวันนี้เราได้รับโอกาสจากทางผอ.องค์การจัดการน้ำเสียท่านผู้ว่าการจังหวัดนะได้ประสานความร่วมมือมาเพื่อที่จะให้อปท.เนี่ยมาช่วยกันนะมาลงนามใน MOU มาตกลงร่วมกันที่จะบำบัดน้ำเสียให้น้ำมันดีขึ้น
เหตุผลหลักๆก็คือว่าในจังหวัดสมุทรสาครนะครับโดยเฉพาะอำเภอกระทุ่มแบนแล้วก็อำเภอเมืองด้วยเราก็จะมีปัญหาเรื่องของน้ำเสียอยู่เป็นระยะไม่ว่าจะเป็นคลองสายหลักไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำท่าจีนหรือว่าจะเป็นคลองสายรองซึ่งหลักๆก็จะเป็นคลองสายรองเนี่ยนะที่มีการลักลอบการปล่อยน้ำเสียซึ่งเราก็ใช้กระบวนการทางกฎหมายจัดการทุกอย่างอยู่เรื่อยนะครับแต่ปัญหาเหล่านี้เนี่ยก็มีกันมานานแล้วก็ยังไม่ถูกแก้ไขในวันนี้เองด้วยองค์การจัดการน้ำเสียด้วยศักยภาพแล้วก็ด้วยองค์ความรู้ทางวิศวกรรมเรื่องของการจัดการน้ำเสียเนี่ยพวกเราเชื่อมั่นว่าการที่ทำให้แม่น้ำลำคลองต่างๆเนี่ยกลับมาสู่คลองสวยน้ำใสเหมือนเดิมเหมือนในอดีตที่ผ่านมานะครับที่เราเคยเจอเนี่ยผมก็เชื่อว่าองค์การจัดการน้ำเสียก็จะเป็นองค์กรที่สามารถแก้ไขปัญหาในส่วนนี้ได้และการที่ทุกท่านเนี่ยมาร่วมลงนาม MOU ในวันนี้เนี่ยก็จะทำให้นายกทุกท่านเนี่ยได้ตระหนักรับรู้และก็สร้างโครงการที่สัมพันธ์กับองค์การจัดการน้ำเสียแล้วเพื่อให้นำโครงการเหล่านี้เนี่ยลงไปในชุมชนและแก้ไขปัญหาน้ำเสียให้กับชุมชนจนส่งผลถึงคลองซอยคลองหลักและถึงแม่น้ำท่าจีนครับ
แถลงข่าวเปิดตัวยาสีฟันสมุนไพรถั่วและโดยนายสอนสุธากลั่นมาลีหรือถั่วและเชิญยิ้มอดีตนายกสมาคมตลกแห่งประเทศไทยปัจจุบันดำรงตำแหน่งนายกสมาคมเชียร์ไทยและ CEO ถั่วและพารวย456ได้ทำการเปิดตัวยาสีฟันสมุนไพรถั่วและผลิตจากสมุนไพรไทยพร้อมกันนี้ร้อยตำรวจโทดร.มนัสโนนุชรองประธานสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์กรรมการและผู้อำนวยการสำนักนโยบายและวางแผนมูลนิธิ Miracle of Life เป็นประธานกล่าวเปิดงานการแถลงข่าวเปิดตัวยาสีฟันสมุนไพรถั่วและ
พูดถึงผลิตภัณฑ์ยาสีฟันสมุนไพรถั่วแระนะครับความจริงแล้วกว่าจะคลอดมาได้ถึงวันนี้ใช้เวลานานพอสมควรเป็นปีเพราะว่าอย่างน้อยเจ้าของโรงงานเจ้าของผู้ผลิตเนี่ยดูใจถั่วแระว่าจะทำจริงไหมแต่ทุกอย่างทุกเรื่องทุกราวเนี่ยถั่วแระก็ไม่ได้บอกเขาหรอกวันนี้เพิ่งสร้างความเซอร์ไพรส์เขาเห็นว่าถ้าผมจะทำอะไรแล้วเนี่ยผมทำจริงโดยตลอดก็อาจจะเกิด ยาสีฟันสมุนไพรถั่วแระขึ้นมาได้เนี่ยเวลานานพอสมควรที่จะคลอดออกมามันมีอะไรดีล่ะในยาสีฟันหลอดเนี้ยเท่านั้นเองเขาก็เล่าให้ฟังว่ามันมีอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะเราก็ไปปรึกษากับแพทย์แผนไทยมันจริงไหมมันดีไหมเราก็ search ดูบ้างอ่านดูบ้างแล้วมันก็ได้ผลสรุปออกมาได้ใช้ได้ดีมากๆการคาดหวังเนี่ยเราก็ไม่คาดหวังอะไรมากหรอกครับเพียงแต่ว่าให้ทุกคนเนี่ยมีกินมาใช้เหมือนอย่างเราเพราะถ้าเราเป็นต้นแบบที่ดีเนี่ยเราจำเป็นต้องใช้เงิน135 บาทไหมมันไม่จำเป็นเราเอาแค่เล็กๆครับเอาแค่หลอดละบาทหลอดละ2 บาทแต่วอลลุ่มมันสูงอะมันเป็นล้านล้านกล่องแล้วจะทำไงมันก็เยอะใช่ไหมครับและไอ้ล้านล้านกล่องเนี่ยผมขาย135 บาทแต่เวลาคุณมาซื้อคุณไม่ได้ซื้อ135 บาทนี่เรื่องราวที่ถั่วแระอยากทำงานที่นี้มากๆอยากจะให้ท่านผู้ชมนะครับแล้วก็ผู้ที่ อยากจะบริโภคสินค้าผลิตภัณฑ์ของถั่วแระคือยาสมุนไพรถั่วแระลองดูครับถ้าไม่ดีก็อย่าจับถ้าไม่แตะแล้วไม่ติดก็ไม่เป็นไรก็ลองใช้ดูครับเพราะผมเองก็กว่าจะได้งานชิ้นนี้มาก็ยากพอดูอยากจะเชิญชวนนะครับลองดูไม่ลองไม่รู้จริงๆครับลองดูนะครับแล้วคุณจะรู้ว่าสิ่งที่ผมนำเสนอมานี้มันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดของผู้บริโภคนะครับแล้วก็คุณไม่ต้องเสียตังค์มากด้วยลองใช้ดูครับแล้วคุณจะติดใจขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วกับโมโม่นะคะ พบกันทุกครั้งก็จะมีสาระดีๆมาฝากท่านผู้ชมทุกครั้งค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงหลักการเลือกซื้อเครื่องฟอกอากาศกันค่ะ ว่าเรามีหลักการอะไรบ้างนะคะ ที่จะเลือกให้เหมาะสมกับพื้นที่รวมไปถึงความเหมาะสมของราคาด้วยนั่นเองค่ะ แล้ววันนี้นะคะดิฉันก็อยู่กับวิทยากรพิเศษผู้เชี่ยวชาญด้านเครื่องฟอกอากาศนะคะ คุณกมลชาติสื่อเจริญนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะคำถามแรกนะคะโมโมอยากถามว่าในปัจจุบันค่ะเครื่องฟอกอากาศมีความสำคัญแล้วก็มีประโยชน์อย่างไรบ้างคะ
ครับก็ตามชื่อเลยนะครับเครื่องฟอกอากาศนะครับความสำคัญของเขาครับก็คือในการทำให้อากาศเนี่ยบริสุทธิ์นะครับแล้วก็ในปัจจุบันเนี่ยแค่อากาศบริสุทธิ์เนี่ยคงไม่เพียงพอแล้ว
ค่ะ ค่ะ
คงจะต้องเพิ่มในเรื่องของการฆ่าเชื้อโรคไปด้วย
ถูกต้องค่ะ
นะครับดังนั้นเนี่ยเครื่องฟอกอากาศณปัจจุบันเนี่ยที่ถ้าเราจะให้แนะนำในการเลือกซื้อเนี่ยก็คือจะต้องเป็นเครื่องที่สามารถฟอกอากาศได้นะครับทำให้อากาศบริสุทธิ์พร้อมกับฆ่าเชื้อโรคไปได้ด้วยในตัวเลย
ค่ะแล้ววันนี้นะคะเห็นว่าคุณกมลชาติค่ะนำเครื่องฟอกอากาศชนิดพิเศษนะคะมาแนะนำให้กับพวกเราด้วยค่ะเป็นรุ่นอะไรคะ
ใช่ครับ วันนี้นำรุ่นพิเศษนะครับที่อยากจะนำเสนอมากเลยครับ ตัวนี้ชื่อว่า a r i p u r 2 in 1 นะครับในความ
ค่ะ
2 in 1 ของเขาก็คือสามารถใช้ได้ทั้งในรถและก็ในบ้านนะครับเพราะว่ารัศมีในการทำงานของเขาเนี่ยครอบคลุมการทำงานถึง
อ๋อ
35 ตารางเมตรเลยทีเดียว
โอ้โฮบอกเลยว่าใหญ่มากเลยนะคะเพราะบ้านบางทีนี่ก็คือประมาณ 30 ตา
ใช่ครับ ก็ประมาณ 1ห้องคอนโดสตูดิโอนะครับก็คือใช้ได้เลย
ใช่ค่ะอืม ค่ะอืม
แล้วก็นี่ครับลักษณะหน้าตาเป็นเครื่องอย่างนี้
หน้าตาสวยงามหรูหรามากเลยทีเดียวโอ้โฮค่ะ
ล้ำสมัยมากนะครับแล้วก็สามารถใช้ในรถได้ วางไว้ที่คอนโซลรถก็ได้ หรือเราจะติดไว้ที่กระจกหน้ารถก็ได้ครับ เรามาดูการทำงานของ a i r p u r 2 in 1 กันนะครับ ว่ามีประสิทธิภาพในการทำงานแบบไหนบ้างนะครับ เริ่มต้นจากการเปิดสวิตช์นะครับ ในส่วนของปุ่ม Purify ครับ ก็คือเป็นการฟอกอากาศนะครับ โดยการทำงานของเจ้า a i r p u r 2 in 1 ตัวนี้ครับ ก็จะมีในส่วนของการปล่อยไอออนประจุลบออกมานะครับ พร้อมกับมีการปล่อยสารการปล่อยไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์จากระบบ EPCO อย่างที่บอกนะครับที่ใช้บนกระสวยอวกาศ ตรงนี้ก็จะทำให้ฆ่าเชื้อโรคได้ทั้งบนพื้นผิวบนอากาศ แล้วก็บนพื้นผิวสัมผัสเลยนะครับพอเรากดฟังก์ชันที่2นะครับฟังก์ชันนี้นะครับสีเขียวก็จะอ่อนลงไปเป็นสีเขียวอ่อนนะครับฟังก์ชันตัวนี้จะเพิ่มระบบโอโซนออกมานะครับเท่ากับว่าเราปล่อยทั้งหมดเนี่ย3รูปแบบเลยมีไอออนประจุลบจำนวนมหาศาลนะครับแล้วก็มี EPCO นะครับที่ฆ่าเชื้อบนพื้นผิวได้นะครับแล้วก็มีโอโซนออกมาด้วยในช่วงของการกำจัดกลิ่นนะครับโดยการทำงานของโอโซนตัวนี้นะครับจะทำงานอยู่ในอัตราส่วนที่ปริมาณน้อยนะครับให้เพียงพอต่อการที่สามารถเราเข้าไปอยู่ในห้องได้นะครับยกตัวอย่างก็คือว่าใน 1 นาทีนะครับจะปล่อยโอโซนออกมาแค่ 12 วินาทีเท่านั้นนะครับพอเรากดอีก1ครั้งนะครับตัวนี้จะเป็นฟังก์ชันพิเศษแล้วที่เครื่องรุ่นนี้สามารถทำได้นะครับคือเครื่องตัวนี้จะปล่อยเป็นสีแดง นะครับสีแดงนี้คือเป็นการปล่อยโอโซนล้วนๆเลย ใช้สำหรับในการฆ่าเชื้อโรคนะครับ อย่างถ้าเราจะใช้ในห้องก็แนะนำว่าไม่ควรให้ใครหรือสัตว์เลี้ยงอยู่ในห้องนะครับ แล้วก็ออกจากห้องไปได้เลย โดยเขาจะทำงานอยู่ที่ได้ถึง 2 ชั่วโมงเลย แล้วเขาจะตัดมาเป็นระบบฟอกอากาศปกติ หรือถ้าเราจะใช้ในรถนะครับ ก็คือเราเปิดทิ้งไว้นะครับ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถฆ่าเชื้อโรคเชื้อราที่อยู่ในรถได้นะครับ อันนี้ก็คือเป็น 3 ฟังก์ชันของสำหรับเครื่อง a r i p u r 2 in 1 ครับ
มาพูดถึงความพิเศษบ้างดีกว่าว่า
นะครับ
a r i p u r รุ่น 2 in 1 อันนี้มีความพิเศษหลักๆอะไรบ้างคะ
สำหรับเจ้า a r i p u r 2 in 1 ตรงนี้นะครับ ก็ประกอบไปด้วยเทคโนโลยี 3 รูปแบบเลยนะครับ ก็คือ 1 เป็นเทคโนโลยี EPCO เทคโนโลยีตัวนี้นะครับ เป็นเทคโนโลยีเดียวกันกับที่ใช้บนกระสวยอวกาศนะครับ ก็คือเขาสามารถฆ่าเชื้อไวรัสเชื้อโรคเนี่ยทั้งในอากาศในห้องที่เราใช้หรือในรถที่เราใช้นะครับ รวมถึงพื้นผิว ซึ่ง
อืม
โดยปกตินะครับ เครื่องกรองอากาศทั่วไปเนี่ยก็คือจะทำหน้าที่ฟอกอากาศนะครับที่ลอยล่องลอยอยู่นะครับแต่ยังไม่มีเจ้าไหนที่สามารถ เขาเรียกว่าทำความสะอาดเชื้อโรคพื้นผิวได้ด้วย
พื้นผิว ก็คือรุ่นนี้เนี่ยความพิเศษหลักๆของเขาก็คือสามารถนะคะฆ่าเชื้อโรคบนพื้นผิวได้ซึ่งตัวอื่นทำไม่ได้
ใช่ครับ ใช่ครับสองก็คือเทคโนโลยีไอออนนะครับเราจะปล่อยไอออนประจุลบเนี่ยจำนวนมหาศาลเลยครับในการไปดักจับฝุ่นควันสาร
อืม ค่ะ
ที่ทำให้เกิดอาการภูมิแพ้ต่างๆนะครับ
ค่ะ
ในอากาศ 3 ก็คือโอโซน ช่วยในการกำจัดกลิ่น
อืมบอกเลยว่าคุ้มมากๆเลยนะคะแล้วก็บอกเลยว่ายังช่วยในการที่ไม่ต้องเปลี่ยนไส้กรองด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อย่างที่บอกครับเทคโนโลยีตัวนี้นะครับเป็นเทคโนโลยีใช้แบบเดียวกับกระสวยอวกาศ ดังนั้นเนี่ยก็คือว่าทั้งหมดนั้นคงไม่มีใครไปออกไปนอกยานเพื่อไปเปลี่ยนไส้กรองถูกไหมฮะ
ค่ะ ใช่
ดังนั้นเนี่ยตัวนี้ก็คือว่าไม่ต้องมีไส้กรองเลย
ค่ะ
และอย่างหนึ่งเนี่ยข้อเขาเรียกว่าข้อได้เปรียบของตัวนี้คือว่าในการที่เราใช้ไส้กรองนะครับนอกจากมีค่าใช้จ่ายในการที่เราต้องดูแลรักษาของเขานะครับสองคือว่าไส้กรองที่เราใช้เนี่ยเวลาเรามี กรองเชื้อโรคออกมาแล้วนะครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือมันจะเป็นที่อยู่ของเชื้อโรคต่างๆนะครับที่จะเข้าอยู่ในไส้กรองนั่นเอง
อืม
ดังนั้นเนี่ยตัวนี้ก็คือปราศจากเชื้อโรคที่จะมาสะสมอยู่ในตัวเครื่องนี้เลย
ค่ะแล้วก็ยังช่วย save cost save budget ของเราด้วยซื้อทีเดียวจบไม่ต้องเปลี่ยนไส้กรองประจำปีแบบรุ่นอื่นๆนะคะ
ใช่ครับ ใช่เลยครับ
แล้วไซส์ประมาณนี้เนี่ยครอบคลุมพื้นที่เท่าไหร่นะคะ
35 ตารางเมตรเลยครับ
35 ตารางเมตรบอกเลยว่าใหญ่มากๆเหมือนห้องคอนโดห้องหนึ่ง
ใช่ครับ1ห้องเลย
มีแค่เจ้าตัวนี้ตัวเดียวคือครอบคลุมทั้งห้องเลย
ใช่ครับแล้วก็พกพาสะดวกครับ สมมุติถ้าใครอยากจะใช้ตัวนี้นะครับ1เครื่องเนี่ยก็คือสามารถถอดแล้วก็ไปใช้ที่ในห้องได้นะครับ แล้วก็มาใช้ในรถได้ด้วย
บอกเลยว่าสะดวกมากพกพาก็ง่ายนะคะเครื่องเล็กๆแบบนี้ค่ะแล้วก็โมโมอยากทราบเพิ่มเติมค่ะว่ากระบวนการทำงานของมันนะคะเป็นยังไงบ้างวันนี้เห็นบอกว่าจะมีการสาธิตให้พวกเราได้ดูกันด้วย
ใช่ครับก็เดี๋ยวเราจะมาสาธิตให้ดูนะครับว่าเจ้าเครื่อง
ค่ะ
a r i p e l 2 in 1 ตัวนี้ครับจะ เขาเรียกว่าทำให้อากาศบริสุทธิ์ได้อย่างไรนะครับ โดยเราจะใช้อุปกรณ์ตัวนี้นะครับในการทดสอบ
ค่ะ ตัวนี้เลย
ใช่อุปกรณ์ตัวนี้นะครับเป็นอุปกรณ์ที่เราจะจำลองบรรยากาศภายในห้องนะครับ
ค่ะ
ว่าถ้ามีฝุ่นมีควันนะครับ มีมลภาวะต่างๆนะครับ แล้วพอเราเปิดให้อุปกรณ์ในส่วนของอย่างตัวนี้ครับ Airpure 2 in 1 นี้ทำงานเนี่ยเขาจะ กำจัดฝุ่นได้อย่างไร นะครับ
ค่ะ
ฝุ่นเริ่มมาแล้วนะครับ
สมมติว่าเราอยู่ในห้องห้องนี้ห้องสี่เหลี่ยมห้องนี้ที่มีฝุ่นควันเต็มไปหมดเลย
ไม่ว่าจะเป็นห้องหรือว่าเป็นในรถนะครับ
อ่า
ฝุ่นควันเนี่ยเขาเรียกว่ามันจะเยอะกว่าพื้นเขาเรียกข้างนอก เพราะข้างนอกเนี่ยอากาศเขาจะไหลผ่านใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราอยู่ในห้องนะครับ ในบ้านของเราในห้องนอน หรือในรถเนี่ยครับก็คืออากาศมันก็จะอยู่อย่างเงี้ยวนอยู่ข้างในทำให้มีในเรื่องของมลภาวะมีเชื้อโรคอยู่นั้นเต็มไปหมดเลย นะครับ อันนี้ก็จะเปรียบเสมือนอย่างนั้นเลยนะครับแล้วตอนนี้ก็เครื่องก็กำลังปล่อยควันออกมาเรื่อยๆแล้ว
ค่ะ ใช่ก็จะปล่อยแบบเพิ่มมาเรื่อยๆเลยขาวขึ้นเรื่อยๆนะคะ
ใช่ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบให้ดูเลยนะครับว่าเจ้าตัว Airpure 2 in 1 ตัวนี้ทำงานในการ กำจัดฝุ่นและควันได้อย่างไรนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเมื่อเราเปิดเครื่องครับ เดี๋ยวเราจะ
โอ้รวดเร็วมาก
ใช่จะสังเกตนะครับว่าเนี่ยครับในเรื่องของการทำงานของเขาเนี่ยเริ่มทำงานอย่างเต็มรูปแบบแล้ว ก็จะใช้เวลาเพียงชั่วครู่เท่านั้นเอง
บอกเลยว่านับ1ถึง3ควันพิษมลภาวะฝุ่นละอองหมดเกลี้ยงเลยนะคะ
หมดเกลี้ยงครับ
จากการสาธิตตรงนี้นั่นเองค่ะแล้วก็อยากถามว่าเจ้าตัวนี้ค่ะสามารถเอาไปไว้ที่ไหนได้บ้างนะคะ
ใช่ ก็อย่างที่บอกครับตามชื่อรุ่นเลยนะครับ
อืม
รุ่น 2 in 1 นะครับ
ค่ะ
เราสามารถไปใช้ในบ้านก็ได้ ในห้องนอนก็ได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสามารถใช้ในรถได้ เพราะว่าตัวนี้อย่างที่บอกก็คือว่ามันมีเทคโนโลยีในส่วนของโอโซนใช่ไหมครับ ปัจจุบันเนี่ยครับตั้งแต่เรามีในเรื่องของ New Normal วิถีชีวิตใหม่นะครับ
ค่ะ
ก็คือจะเริ่มบางคนเนี่ยเอารถไปอบโอโซน
อืม
ตัวนี้ครับเท่ากับว่าเราเนี่ยสามารถอบโอโซนเมื่อไหร่ก็ได้ เราจะมีฟังก์ชัน เดี๋ยวเราจะบอกให้ดูนะครับว่าฟังก์ชันของแต่ละอันมีอะไรบ้าง เราสามารถเปิดฟังก์ชันโอโซนเพื่อในการอบฆ่าเชื้อในรถได้ ไม่ได้เชื้อโรคอย่างเดียวเชื้อราในรถก็ได้ด้วยนะครับ
อืม
แล้วก็อย่างหน้าฝนอย่างนี้ อาจจะแบบว่าบางรถบางคันอาจจะมีปัญหาเรื่องของความอับชื้นนะครับ ก็อันนี้ก็คือในช่วยของการฆ่าเชื้อโรคเชื้อรา ได้ทั้งหมดเลย
ค่ะ แล้วเห็นแบบนี้ค่ะการใช้งานใช้ต่อเนื่องได้นานแค่ไหนคะ
ในการใช้งานต่อของเขาครับก็คือตัวนี้ใช้แบตเตอรี่นะครับก็คือเสียบปลั๊กก็คือใช้ได้ตลอดเลย
อ่า
สมมุติว่าเราเปิดในห้องนอนเรานอน 8 ชั่วโมง เราก็คือจะใช้ได้ถึง 3 ปีเลย นะครับแต่ถ้าเรานอนเยอะหน่อย
อ๋อ
12 ชั่วโมงอาจจะเปิดตั้งแต่ก่อนนอน
ค่ะ
12 ชั่วโมงเนี่ยเราก็ใช้ได้ประมาณ 2 ปี
แต่ถ้าเราเปิดไม่ปิดเลย
เปิดไม่ปิดเลยยาวๆเลยเนี่ยก็ใช้ได้มากกว่า 1 ปี ประมาณ 1 ปีถึง 1 ปีครึ่ง
ก็เปลี่ยนแค่ปีละครั้งปีครึ่งครั้ง2ปีครั้งเท่านั้นเองนะคะ
ใช่ครับแล้วค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนเนี่ยหลักร้อยบาทเท่านั้นเองครับ
หลักร้อยถูกกว่าการเปลี่ยนไส้กรองเยอะเลยคุ้มมากๆนะคะ
โหถูกกว่าเยอะครับคุ้มมากครับ
ค่ะต้องบอกเลยว่าของดีขนาดนี้นะคะท่านผู้ชมพลาดไม่ได้เลยที่จะมีติดบ้านติดรถหรือว่าติดตัวเอาไว้นั่นเองนะคะกับรุ่น 2 in 1 สำหรับ Airpure ตัวนี้ค่ะแล้ววันนี้นะคะมีโปรโมชั่นอะไรมาฝากท่านผู้ชมของเราบ้างคะ
สำหรับโปรโมชั่นของ แฟนรายการนี้นะครับ ก็คือ a i r p u รุ่น
ค่ะ
2 in 1 ตัวนี้นะครับ จากราคาเต็ม 19,000 บาทนะครับ
ค่ะ
วันนี้พิเศษนะครับ 30 สายแรกเท่านั้นนะครับ เหลือ 14,500 บาทครับ
โอ้โห ลดเยอะมากนะคะ จาก 19,000 บาทเหลือ 14,500 บาทเท่านั้นเอง ให้สำหรับแฟนรายการของเราเท่านั้นด้วย
ใช่ครับ
มีจำกัดไหมคะ
30 สายแรก
30 สายแรกค่ะตอนนี้เบอร์ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้แล้วนะคะ ท่านผู้ชมที่ดูอยู่แล้วสนใจนะคะ รุ่นนี้สามารถโทรเข้ามาได้เลย 30 สายแรกเท่านั้นที่จะได้โปรดีๆ แบบนี้ค่ะ ของดีขนาดนี้นะคะ บอกเลยว่าท่านผู้ชมพลาดไม่ได้ที่จะพกติดตัวติดบ้านหรือว่าติดรถไว้นั่นเองนะคะ แล้ววันนี้นะคะดิฉันต้องขอขอบคุณวิทยากรพิเศษ ผู้เชี่ยวชาญด้านเครื่องฟอกอากาศของเรานะคะ คุณกมลชาติสื่อเจริญมากๆเลยค่ะ ที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ขอบพระคุณค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาของรายการแล้วค่ะ และเทปหน้านะคะโมโมจะมีความรู้ดีๆอะไรนะคะหรือเรื่องราวดีๆอะไรมาฝากท่านผู้ชมอย่าลืมติดตามนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
Hot News Time วันนี้นะคะ ขอลาคุณผู้ชมไปด้วยข่าวของกระทรวงสาธารณสุขค่ะ และต้องขอขอบคุณที่ติดตามรับชมข่าวของคนทั้งประเทศ ข่าว Hot News Time กัญญาพิลาศกันเสนสวัสดีค่ะ